ไปชมบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิกันต่อนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปอัปเดต Magic Food Point นะครับ อาหารราคาถูกที่ชั้นหนึ่งประตูแปดไปชมกันครับ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะครับบรรยากาศของผู้โดยสารแล้วก็กรุ๊ปทัวร์ที่มาใช้งาน Magic Food Point สำหรับทานอาหารก่อนจะเข้าในเมืองนะครับ ที่นี่นะครับส่วนใหญ่เป็นกรุ๊ปทัวร์โซนจีนกับเวียดนามนะครับ ข้างในจะไม่สามารถใช้ trolley เข้าไปได้นะครับ แต่ก็สามารถมีพี่ทัวร์เอเจนซี่มาดูแลกระเป๋าที่เก็บไว้ข้างนอกแบบนี้ได้ฮะสะดวกมาก พื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับชั้นหนึ่งประตูแปดนะครับ เดินเข้าไปใกล้นิดเดียวนะฮะมีกรุ๊ปทัวร์มารอแล้วด้วยบางส่วนปาครับทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะฮะ No trolley นะครับ ไม่สามารถเอา trolley เข้าไปได้นะครับ เข้ามาแล้วซื้อตั๋วข้างหน้าได้เลยนะฮะมีสองมีสองมีสองช่องนะครับ ก็เลือกได้เลยฮะ ข้างๆเลยนะทุกคนเบเกอรี่ขนมไทยนะ เม็ดขนุนทุกคน หกสิบบาท ยี่อุ้ย เม็ดขนุนยี่สิบห้าบาทก็มีนะขนาดดีเลยนะ ขนมไทยนะครับ ต้องลองนะ ทุกคนเบเกอรี่เบเกอรี่เค้กบราวนี่เค้กส้มนะครับ อยู่ข้างๆกับจุดขายคูปองนะฮะซึ่งจริงๆเวิร์กนี้นะครับ มีขนมหลายๆอย่างอะพายไก่นะครับ แล้วก็ signature นะครับข้าวเหนียวมะม่วง อุ้ยขายดีอยู่เด้อ ชุดละหกสิบบาทเองทุกคน หกสิบบาทเอง แล้วนี่ขนมปัง bun สามสิบบาท ทุกคนมีอะไร อุ้ยผมว่านี่บ้าบิ่นปะนี่น่าจะมาบ้าบิ่นนะ แล้วก็อุ้ยโดนงโดนัทนะฮะ ขนมปังเค้กแพ็คสามสิบบาทเท่านั้น สังเกตพื้นที่ข้างหลังนะฮะ ก็จะมีร้านค้าที่เป็น ร้านค้าเดิมนะครับ ยังคงเปิดอยู่อย่างหนาแน่นนะ เพราะขายดีมาก แต่เพิ่มเติมมีเก้าอี้เพิ่มส่วนฝั่งซ้ายด้วย ข้างในเป็นร้านอาหารฮาลาลนะครับทุกคน ราคาหลักสิบหกสิบเจ็ดสิบนะฮะ ร้านนี้อยู่ด้านในสุดเลยสำหรับท่านที่ทานอาหารแบบฮาลาลมีฮะ แล้วก็ เดิมๆเลยฮะทุกคนเฝอนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก๋วยจับแม่บุญนะครับ อาหารหลากหลายสไตล์เส้นๆนะอยู่โซนข้างนอกนะครับ ทุกคนดูบรรยากาศการทานข้าวที่ Magic Food Point นะ นั่งชิวๆสบายๆนะครับ นี่คือเหตุผลทำไม trolley เขาไม่ได้นะที่มันอาจจะแบบแน่นๆกันหน่อยนะฮะแต่นั่ง joy ๆก็ได้เต็มที่เลยครับ เมนูเป็ดนะทุกคนเมนูเป็ดนะครับ หลัก หกสิบ เจ็ดสิบ มีนะฮะ Master Cooker นะครับโอ้ร้านหลากหลายฮะข้าวขาหมูจุฬาไม่เหมือนเดิมสยามอิ่มอร่อย และร้านนี้นะขายดีนะส้มตำที่ซาทุกคนอยู่ตรงมุมด้านในเลยครับ ทุกคนนี่ส้มตำไทยต่ำสุดจะสี่สิบห้าบาทเองนะ สี่สิบห้าบาทยำขนมจีนหกสิบลาบหมูมีนี่ผมสั่งเมนูนี้นะส้มตำข้าวโพดนะครับ วันนี้สั่งประมาณนี้ฮะ จริงๆในเวิ้งด้านในตรงหัวมุมมีร้านใกล้ๆกันนะฮะข้าวมันไก่เป็นร้านที่ผมกินบ่อยเหมือนกันนะฮะราคาหกสิบบาทนะครับทุกคนข้าวมันไก่ต้มนะฮะหรือว่าจะสั่งเป็นเซตก็ได้ แล้วก็จะมีร้าน ข้าวแกงนะทุกคนหลากหลายมากๆครับข้าวไข่เจียวและเซตนี้มีโซนข้างในด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ช้อนส้อมนะครับทุกคนมีน้ำร้อนให้ลวกด้วยนะแล้วก็มาลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อแบบนี้กันก่อนนะครับ station ให้วางเวลานำอาหารมาวางเวลาลวกช้อนนะครับผมเข้ามานั่งกินโซนข้างในนะซึ่งจะเป็นห้องแยกออกจากโซนข้างนอกนะก็ส่วนตัวแล้วก็มีเคาน์เตอร์ให้นั่งทานแบบนี้นะสบายๆชิลๆมองไปข้างหน้านะครับเป็นโซน Magic Coffee Magic Bar นะครับใครที่ชอบสไตล์ เอ่อเครื่องดื่มทั่วไปเครื่องดื่มน้ำเอ่อ <laughs> น้ำบักผลไม้ไทยอะไรเงี้ยหรือน้ำปั่นนะข้างในมีออกมาจากโถงที่เป็นห้องแยกนะครับทานข้าวนะทุกคน เวิร์งคาเฟ่เป็นแบบนี้นะครับแบบใกล้ชิดนะทุกคนบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะฮะเอาดีๆนะทุกคนดูเมนูนะเอสเปรสโซ่ห้าสิบบาทอเมริกาโน่ห้าสิบบาทหลักสิบอะทุกคน ชาสี่สิบห้า ชาดำสามสิบอะไรเงี้ยโอ้จับต้องได้มาลองกันได้ฮะชั้นหนึ่งประตูแปดนะครับจริงๆผมชอบสั่งเมนูนะกระเจี๊ยบโอเลี้ยงนะทุกคนนี่คือยี่สิบบาทนะ ยี่สิบบาทเท่านั้นกับผลไม้ปั่นนะทุกคน ราคาไม่แรงเลยหรือจะเป็น ชาชินจะทานะ หลักสิบนะครับสี่สิบห้า สี่สิบเนี่ย ออกมาข้างนอกนะซึ่งจริงๆผมยอมรับนะครับนี่เป็นคลิปที่ผมถ่ายแยกช่วงเวลากันกับช่วงแรกนะฮะ ก็จะเป็นช่วงหลังจากผมไลฟ์เสร็จนะบรรยากาศก็ผมว่าซาไปนิดนึงแต่ถือว่าดีนะครับก็จะได้พักหายใจหายคอกันนะฮะกับผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ที่มาใช้บริการที่นี่ Magic Food Point อีกห้องหนึ่งนะทุกคนเป็นห้องที่แยกออกมานะครับก็มาใช้บริการนั่งทานข้าวที่นี่ได้ออกมาแล้วทุกคน ยังเหลืออีกโซนหนึ่งนะครับโซนข้างๆนะครับลูกชิ้นปิ้งนะครับสิบบาทเอาไงอะทุกคนสิบบาทเท่านั้น จริงๆที่นี่มีลูกชิ้นหลายหลายหลายแบบนะหมูไก่มีนะปกติผมกินลูกชิ้นไก่นะทุกคนที่นี่ไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบไม้ละสิบบาทอ๋อแต่นี่น่าจะเป็นร้านใหม่อะร้านซูชิอะ ซูชิแต่ก็มีแบบเป็นเซตนะ ลองมาดูกันได้ครับใครใส่ซูชินะครับหลากหลายแบบมากกับไอติมนะ ใครที่ใส่ไอติมนะครับทุกคนไอติมกะทินะครับ ราคาหลักสิบเท่านั้นนะครับบรรยากาศวันนี้ถือว่าคึกคักพอสมควรแล้วออกมาประมาณ ด้านนอกนะประมาณชั้นหนึ่งประตูแปดนะครับจะเจอ ผู้โดยสารแล้วก็กรุ๊ปทัวร์เยอะประมาณนี้ฮะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้การท่องเที่ยวไทยค่อนข้างคึกคักมากๆนะครับท่านใดสนใจมาใช้บริการ Magic Food Point ที่ชั้นหนึ่งประตูแปดเปิดทุกวันเลยนะครับอาหารราคาดีรสชาติไทยแต่อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินะครับมาง่ายๆครับชั้นหนึ่งประตูแปดครับทุกคนลงมาแต่บางช่วงอาจจะเจอพี่ๆกรุ๊ปทัวร์เยอะหน่อยเป็นความใจจอยตามปกติเลยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับช่วงนี้ใกล้สงกรานต์เข้าไปทุกทีนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยนี่คือมากันอย่างหนาแน่นมากๆขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ให้กันตลอดเวลาเลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ Enjoy สงกรานต์ครับ